สวัสดีครับ ผมชื่อโฮมนะครับ ก็จะมาสอนการดาวน์โหลดแอป youpik จาก App Store นะครับ ถ้าสำหรับระบบ Android ก็ Google Play นะครับ ก็เข้าไปเลย ก็ในหน้า Search ก็ Search youpik นะครับ Y O U P I K กดเลยครับ youpik ระหว่างดาวน์โหลดก็จะพูดถึงประวัติแอป youpik นะครับ เป็นแอปเครือเดียวกับ Lazada นะครับ ถ้าโหลดอะไรเรียบร้อยแล้ว ลองเข้าไปดูก็จะมีลักษณะฟีเจอร์คล้าย Lazada นะครับ โห นี่โหลดนานเลย อ่ากำลังมาแล้ว รอสักครู่ครับ เรียบร้อยกดเข้าไป youpik Shop to save share to fun เอ้ย share to earn ก็ send your notification นะครับ ก็รับไป youpik สามารถเข้าได้ สี่ ทางนะครับ ทาง Facebook Line Apple ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ล็อกอินทาง Facebook นะครับ ที่ผมจะสอน แล้วก็กด agree continue อันนี้ก็กด Open นะครับ ถ้าล็อกอินไว้ในเบราว์เซอร์ค้างไว้มันก็จะไปดึงข้อมูลจากในเบราว์เซอร์นะครับ กดดำเนินการต่อ เรียบร้อยก็เข้าหน้า Welcome นะครับ ก็ใส่ Invitation ของโค้ดของผมนะครับ หนึ่งสองหกสี่สามศูนย์ แล้วก็กด confirm to get voucher นะครับ เอ่อ เข้าไปผู้ใช้ใช้ครั้งแรกนะครับ จะได้ voucher สามสิบ บาท เพื่อใช้ในการลดสินค้านะครับ แล้วก็อีก สามสิบ เพื่อใช้ในการซื้อสินค้าต่อไปนะ ครับก็หลังจากใส่รหัสก็เข้ามาในหน้าของ youpik นะครับ ก็จะเป็นหน้าคล้ายๆกับ Lazada เช่นนี้นะครับ มีสินค้ามากมาย เดี๋ยวสอนเปลี่ยนภาษานะครับ ก็กดที่ Account ด้านล่างขวานะครับ แล้วก็กด ข้างบนขวาแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้สามารถใช้ได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวบอกเอ่อคร่าวๆนะครับ ฟังก์ชันคร่าวๆ ก็จะมีหน้าหลักที่พูดไปแล้ว แล้วก็หน้าฟีดแชร์ เอ่อข่าวสารต่างๆ โปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็น YouPicker YouPicker ก็หมายถึงเอ่อคนที่ช็อปสินค้า youpik Choice และสามารถนำสินค้าภายในแอปทั้งหมดเนี่ยไปขายต่อได้และได้รับค่าคอมคืนมานะครับ แล้วก็จะมีวิธีการสร้างรายได้อื่นๆอีก เดี๋ยวค่อยมาอธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับ ฟังก์ชันที่สี่ก็จะเป็นรถเข็น ก็เลือกสินค้าก็จะมาอยู่ในนี้ครับ พร้อมจ่ายตังค์ อันนี้ก็จะเป็นบัญชีปุ๊บก็จะมีฟังก์ชันต่างๆคล้าย Lazada นะครับ ก็ดูประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ